ดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับไลน์เจอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็ธาตุมืดก็มาแล้วครับ เปิดเกมมาตอน 70 โมงเช้านะ ผมก็มีตั๋วอยู่ 10 ใบใช่ไหม น่าจะ10 ใบแล้วทุกคน เรารอมันเข้าก่อนนะ ก็เป็น เซรีบินกับมูนเบสบอลนะครับ ก็2ตัวนี้ก็พอใช้ได้นะ แต่ก็ไม่ดีสุดนะทุกคน ถ้าใครไม่อยากสุ่มก็เก็บตั๋วไปรอ collabo ได้นะ ผมก็จะสุ่มแค่10 ตั๋วพอแหละทุกคน ก็จะโลกสักครั้งหนึ่งนะ ผมก็ อยากได้มูนเบสบอลมากกว่านะ ผมไม่อยากได้ตัวบินนะทุกคน ตัวการบินไม่โหดชิบหายเลย ไปดาวสีฟ้าเลย ไปอีกตัวนึงเลยทุกคน ไม่ได้ไม่เป็นไรครับยังไงก็สุ่มแค่10 ตัวนะ โอเคแชมเปญแล้วผมก็จะเก็บเพชรไว้ collabo อย่างเดียวแล้วนะ เดี๋ยวเราไปย่อยสมชายดีกว่า ย่อยได้เยอะอยู่มั้ง ส่วนพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาย่อยนะ ส่วนพวกนี้ผมก็เก็บไว้ย่อยเหมือนกันทุกคนดูเต็มเลย โอเคย่อยไปเลยครับทุกคนสมชายมันใช้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว เราไปเล่น PB กันดีกว่าสัก2ตานะ แต่คลิปนี้สั้นเกินไป เดี๋ยวเราคัดทีมตีแล้วนะ โอเคมาทีมนี้ก็น่าจะพอสู้ได้ ผมจบหลีกแค่ทอง2นะเมื่อวานเนี้ย มีแต่คนดันแต้มสูงๆกันอะความจริงแรงโก2มันจบแค่ 1,490 ใช่ไหมไป 1,600 เลยทุกคนเกินไปอะ ผมก็ดันไม่ถึงนะ ก็ได้แค่โก2อะ รู้สึกเหมือนทีมนี้จะไม่มีเกียร์นะ เกียร์มันไม่น่าจะดี มากนั่นก็ใส่เกียร์ผิดนะ พัดกลับเลยก็ได้ทุกคน มีคนส่งเจมม่วงมาช่วย ผมก็อยากให้เจมม่วงมาโหเสียดายไม่มานะ ก็ ชาติธาตุมืดรอบนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ สำหรับผมนะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย เพื่อนๆจะสุ่มหรือเปล่านะ โอเคผมลืมปล่อยบอลจระเข้บ้างเลย โอเค เราจะชนะแบบ easy หรือเปล่า สุดยอด นี่แหละตอนเช้า มันเพิ่งเข้าเกมได้ประมาณ1 นาทีผมเข้าเกมเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาอีกสักตาดีกว่าทุกคน แล้วผมก็จะไปละ ทีมนี้เขามีตัวบินนะ โอเคมาทีมนี้น่าจะสูสีอยู่นะทุกคน แต่เขามีโพนี่ มือโปรด้วย โอเค ถ้ารีมันจะรีไอ้นี่วันที่30ก็น่าจะได้เพชรจากพีพีอีกรอบหนึ่งนะครับ วันเสาร์ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยววันที่29หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ดูทีมนี้ถ้าสูสี แล้วผมปั้น อะไรนี่มาใช้ดีกว่ามั้ง ชื่ออะไรนะ บาวนักมายากลนะบาวนักมายากลแล้วผมปั้นมาใช้ดีกว่า ปั้นมาใช้แทนเจมืดก่อน น่าจะได้อยู่มั้ง โอเค ทีมนี้เราก็สู้แบบ ง่ายได้เหมือนเดิม โอเค ชนะแล้ว โอเค ขึ้นมาแรงเพชร ผลิตเงินหนึ่ง ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับ ส่วนพวกเจสสิก้าแสงก็หมดเวลาไปแล้วนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม